สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเพจ PIEN PA PAI ลายเซ็นนะครับมาแจกลายเซ็นกันเหมือนเดิมนะครับมาเลยชื่อแรกนะครับคุณวรพลนะครับวอแหวน นะครับแล้วก็รอเรือ พอพานนะครับจบด้วยลอลิงนะครับคุณวรพลวอแหวนก็ลักษณะนี้นะครับเป็นเส้นโค้งๆนะครับแล้วก็มีถุงซับในตัวนะครับแล้วก็ต่อด้วยรอเรือนะครับรอเรือก็จะมีถุงซับเนาะพอพานแล้วก็ลอลิงลอลิงก็ตัวอักษรมันไม่ได้เอาชี้ออกไปเป็นสี่สิบห้าองศาหรือไปด้านหลังนะครับลอลิงเนี่ยจะเป็นเขาเรียกอะไร หางมันจะย้อนกลับเนาะก็คือผมก็เลยออกแบบมาเป็นลักษณะแบบโค้งเปิดนะครับแล้วก็ตวัดขึ้นแล้วก็ใส่จุดเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับชื่อของคุณวรพล ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณยงยุทธนะครับยอยักษ์นะครับ ยอยักษ์ลักษณะนี้นะครับปุ๊บมาต่อด้วยงองูเลยนะครับแล้วก็ต่อด้วยยอยักษ์ทอทหารนะครับแล้วก็จบด้วยทอธงนะครับ ใส่สระอุนะครับคุณยงยุทธนะครับยอยักษ์ก็เป็นโค้งๆแบบนี้นะครับมีถุงซับในตัวนะครับต่อด้วยงองูยอยักษ์ก็จะมีถุงซับนะครับปุ๊บแล้วก็ทอธงก็จะมีถุงซับแล้วก็มีเส้นจบลักษณะนี้นะครับสวยๆเส้นวัดสวยๆนะครับต่อไปนะครับคุณพัฒนลีนะครับ พอพาน พอพานวันนี้ผมขออนุญาตใช้แบบนี้เนาะปึ๊บ ทอผู้เท่านะครับแล้วก็นอนหนูนะครับกลันนะครับพัด แล้วก็นอนหนูตัวหนึ่งนะครับแล้วก็รอเรือสระอีนะครับจบเลยนะครับคุณพัฒนลีพอพานเนี่ยก็ให้ออกแบบนี้โค้งๆหัวนะครับแล้วก็ มีถุงซับใหญ่ๆนะครับตัวนี้แล้วก็ทอผู้เท่านอนหนูกลันนะครับแล้วก็นอนหนูตัวหนึ่งแล้วก็รอเรือสระอีนะครับคุณพัฒนลีประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับคุณคุ้มปลางนะครับคุ้มปลางคอควายปึ๊บ มอม้านะครับแล้วก็ปอปลา รอเรือนะครับตัวนี้ผมก็ยัดยกปากกาเนาะสระอาต่อด้วยงองูแล้วก็คอควายกลันนะครับคุณคุ้ม ปลางนะครับ คอควายก็ลักษณะนี้นะครับปุ๊บให้มีถุงซับตัวนี้เลยปกติคอควายจะไม่มีถุงซับนะครับก็เราก็จะให้ตัวนี้ตรงนี้นะครับเป็นถุงซับนะครับเสร็จแล้วก็ลงมาแล้วก็เป็นมอม้าเนาะแล้วก็ปอปลานะครับก็จะมีถุงซับด้วยเช่นกันแล้วก็รอเรือตัวนี้นะครับถ้าเกิดเขียนต่อไปเลยเนี่ยผมว่ามันจะไม่ค่อยสวยสร้างมิติตัวนี้ให้เป็นรอเรือต่างหากแยกนะครับเพราะว่าจะมีถุงซับสวยๆตรงนี้อันหนึ่งนะครับแล้วก็สระอาต่อด้วยงองูแล้วก็คอควายกระลันนะครับคอควายก็กระลันขึ้นไปเลยนะครับลักษณะนี้นะครับของคุณคุ้มปลางต่อไปคุณก้องยศนะครับคุณก้องยศกอไก่ปึ๊บขึ้นไปออ่าง นะครับขึ้นแบบนี้เลยนะครับต่อด้วยงองูแล้วก็ยอยักษ์แล้วก็จบด้วยสอสลานะครับแล้วก็ใส่ไม้โทประมาณนี้นะครับคุณก้องยศก้องยศก็กอไก่อย่างที่เคยบอกหลายๆคลิปนะครับกอไก่จะไม่มีถุงซับในตัวนะครับทีนี้เราจะแก้ยังไงเราจะแก้ก็คือตัวอักษรตัวบริวารของตัวต่อไปนะครับก็เป็นลักษณะนี้กอไก่ขึ้นไปปุ๊บโค้งๆลงมาแล้วก็เนี่ยออ่างนะครับออ่างปุ๊บให้เป็นลักษณะถุงซับนะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเอาไว้เก็บทรัพย์นะครับแล้วก็มีแล้วก็ลากเส้นขึ้นไปแบบนี้นะครับเป็นลักษณะปลายเปิดเพื่อ เพื่อรับทรัพย์จากตัวกอไก่ประมาณนี้อันนี้เป็นความหมายเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบเฉยๆอันนี้เป็นความเชื่อนะครับขออนุญาตเน้นย้ำก่อนนะครับเป็นความเชื่อเป็นความสบายใจนะครับคู่กับคนไทยมานานนะครับถามว่าลายเซ็นที่ดีนะครับมันก็จะสบายใจก็คือมงคลนั่นเองนะครับก็ มีความมงคลในตัวนะครับคือเซ็นแล้วสบายใจเซ็นแล้วมีความสุขนะครับอยู่ที่ตัวเรานะครับส่วนการจะมั่งจะมีการจะมีเงินมีทองนะครับอยู่ที่การกระทำของเราอยู่ที่การปฏิบัติตนของเราอยู่ที่อาชีพความขยันหมั่นเพียรของเรานะครับลายเซ็นเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับในชีวิตนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้อธิบายสั้นๆก็แล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะมาต่อกันเลยนะครับคุณไนท์นะครับสระไอผมให้เขียนแบบนี้ปึ๊บ ลากขึ้นไปแบบนี้นะครับต่อด้วยนอนหนู นะครับ แล้วก็มาทอทหาร กลันนะครับอันนี้น่าจะเป็นชื่อเล่นเนาะ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับสระไอนะครับเป็นช้อนกวักซับนะครับเป็นลักษณะนี้โค้งมาปุ๊บแล้วก็มาต่อด้วยนอนหนูนอนหนูเป็นตัวอักษรประธานนะครับใหญ่ต้องใหญ่กว่าตัวตัวนี้นะครับก็จะมีถุงซับในตัวนะครับแล้วก็ทอทหารกลันเป็นลักษณะนี้นะครับคุณไนท์ ต่อไปนะครับคุณณัฐพงศ์นะครับณัฐพงศ์ก็นอนเนนเป็นลักษณะนี้ปุ๊บขึ้นไป แล้วก็มาต่อด้วย แบบนี้นะครับแล้วก็ทอฐาน พอพานนะครับงองูแล้วก็ สอฤษีกลันนะครับ คุณณัฐพงศ์นะครับนอนเนนก็เป็นลักษณะนี้เนาะปึ๊บขึ้นไปแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นถุงซับของนอนเนนนะครับตัวนี้ก็ทอฐานพอพานงองูสอฤษี กลันนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับคุณณัฐพงศ์ต่อไปนะครับของคุณ มงคลนะครับมงคลผมขออนุญาตเขียนมงมาแบบนี้ปึ๊บ งองูนะครับต่อด้วยคอควายแล้วก็รอลิง ลักษณะนี้นะครับคุณมงคลมอม้านะครับอย่างที่เคยบอกนะครับไม่ควรมีหัวนะครับตัวนี้ก็ไม่มีหัวเช่นกันนะครับให้เป็นลักษณะยื่นแบบนี้ธรรมดาพอแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นถุงซับของมอม้านะครับงองูงองูจะมีถุงซับนิดนึงนะครับแล้วก็ควายแล้วก็ลอลิงนะครับลอลิงก็เหมือนชื่อของคุณวรพลนะครับลอลิงจบ จบด้วยเส้นที่ตวัดขึ้น ตวัดไปด้านหน้าแล้วก็ตวัดขึ้นนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับคุณมงคลต่อไปชื่อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ คุณภูมิภูมิคุณภูมิพันธ์นะครับพอสำเภา นะครับปึ๊บแล้วก็ต่อด้วยมอม้าจะอีกเลยนะครับแล้วก็พอพาน นอหนูนะครับทอทงกลันนะครับคุณภูมิพันธ์ประมาณนี้นะครับพอสำเภาก็มีมีช้อนกวักซับนะครับจะไม่มีถุงซับเนาะเป็นลักษณะเช่นเดิมนะครับแล้วก็เอามา ออกแบบตัวอักษรตัวถัดไปหรือตัวอักษรบริวารนะครับมาเพื่อรับทรัพย์ก็คือมอม้านะครับแล้วก็สระอีเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ พันนะครับพอพานนอหนูนอหนูก็จะมีถุงซับนิดนึงนะครับแล้วก็ทอทงก็จะมีถุงซับอีกนะครับแล้วก็จบด้วยทอทงกลันนะครับเห็นไหมว่าตัวอักษรตัวสุดท้ายนะครับจะเหมือนเลขเก้าเลยนะครับเพราะว่าเลขเก้าเป็นเลขมงคลอยู่แล้วนะครับเป็นลักษณะนี้ใส่ไม้หันอากาศไป นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ได้ลายเซ็นกันไปแล้วนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจของผมด้วยนะครับถ้าถูกใจก็อาจจะสนับสนุนดาวบ้างก็ได้นะครับไม่ว่ากันโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตจากลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ